สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับ Blue Diamond Almond นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น almond breeze โยเกิร์ตพร้อมดื่มจากนมอัลมอนด์หมัก ผสมน้ำรส tropical fruit นะครับ ก็เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนกินนะจ๊ะ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้นะครับมีอัลมอนด์อาจจะมีถั่วที่มีเปลือกแข็งชนิดอื่น ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะในส่วนนะครับที่เป็นนมอัลมอนด์นะครับ เราได้น้ำนมอัลมอนด์มา 84.8% นะครับ ส่วนที่มันเป็นน้ำผลไม้นะครับ tropical นี่ครับ เราได้มา 10% นะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ โอเคนะ มันก็จะมีกลิ่นนมอัลมอนด์อ่อนๆออกมานะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของน้ำผลไม้อ่อนๆนะครับ ไอตัวที่เป็นน้ำตัวนี้นะครับ นี่นี่ตึ๊ดตึ๊ดนี่จ้ะ อ่ะ หมดแล้วนะครับ ตัวที่เนี่ยจะเป็นน้ำนะครับของ tropical fruit นะครับ ก็จะเป็นกีวีมะม่วงแล้วก็สับปะรดนะครับ รวมกัน 3 อย่างนะครับ คราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ โอเคนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็อย่างแรกขอบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนไม่เคยกินนะ นมอัลมอนด์นะ นมอัลมอนด์คุณจินตนาการเลย ตั้งน้ำเต้าหู้ไว้ น้ำเต้าหู้ไว้ น้ำเต้าหู้นะครับ ความเข้มของน้ำเต้าหู้เนี่ย มันถ้าเกิดมีอยู่ 10 นะ คุณตัดไปเลยให้เหลือ 3 นะครับ เหลือ 3 ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเนื้อของความเป็นเนื้อเต้าหู้มานะครับ ของนมเต้าหู้มานะครับ ของน้ำเต้าหู้มา แล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยที่มันจะบางกว่านะครับ เหลือ 3 จาก 10 เนี่ยให้มันเหลือ 3 และคราวนี้นะครับ อีกส่วนที่เหลือนะครับ มันก็จะเป็นนะครับของรสชาติของน้ำผลไม้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรไอ้ tropical เนี่ย มันจะเป็นกีวีมะม่วงสับปะรดใช่ไหมแต่ที่พี่อันกินเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าความเป็นกีวีนะครับ กับสับปะรดเนี่ยมันจะเด่นชัดกว่ามะม่วงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับ ก็จะเป็นแบบอะไร แต่มันก็ยังมีกลิ่นนมอัลมอนด์ซึ่งแบบคล้ายๆน้ำเต้าหู้อ่อนๆออกมานะครับ แล้วก็แบบมีรสชาติของน้ำผลไม้อ่อนออกมา และที่สำคัญครับ มันไม่หวานและกินก็เวลากินเนี่ยมันจะรู้สึกเบาๆนะครับ พอมันไม่หวานปุ๊บเนี่ย แล้วก็มันจะไม่รู้สึกแบบอะไรหนักท้องนะครับ แบบพวกนมสดนะครับ เพราะถ้าเกิดนมวัวเนี่ยเรากินแล้วมันจะเฮ้ยมันรู้สึกอิ่มหนักท้องเนี่ยแต่ที่กินแล้วรู้สึกเฮ้ยค่อนข้างจะเบานะครับเพราะมันไม่ใช่พอเป็นนมที่มันทำมาจากเนี่ยส่วนของเป็นพืชเนี่ยมันให้ความรู้สึกเบากว่านะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็ส่วนเรื่องความหวานก็หวานกลางๆนะครับ เพราะมันมีอะไรไอ้น้ำผลไม้เข้มข้นมา ก็จะทำให้กินง่ายนะครับ เพราะว่าพี่อันเคยกินอ่ะ น้ำนมอัลมอนด์อันแรกนะ ถ้าเป็นรสทั่วไปมันอาจจะกินยากนะ แต่ว่าเนี้ยพอผสมน้ำผลไม้ให้มันทำให้กินง่ายมากขึ้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ